หัวหน้าจะเตรียมความพร้อมเต็มที่
เบิ่งคนเรียงคิวไร่ละพันค่ะพี่น้องเต็มเลย
กางโต๊ะ หาเก้าอี้รองรับท่านลูกค้า
เต็มเอาเนาะแล้วค่ะพี่น้องอ๋อคนหลายขนาดเลยคิวยาวเหยียด
เก้าอี้ของผมกับสีแดงนะครับของพี่โพเฮก็สีแดง อย่ายกไปปนกันเด้อ
คิวยาวเหยียดเลยค่ะพี่น้องไร่ละพัน
ผม ประมาณได้ นะครับ
ออกแล้วเบิ่งนะ
เก้าอี้ ทุกท่านทุกทีนะครับผมก็ได้ยินเพื่อนทุกครั้ง เวลามีงานเพื่อนก็ นะครับ เป็น
หวานกับมันบ่หวานมันหวานพวกว่ามันหวานโพด
นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งรถเนี่ย
เอาขึ้นมีมวยไทยขายเลยขายบ่อย
คันละ900 ยังวะ
รถไร่ละรถมาเอาเงินไร่ละพัน
อยู่ข้างในเนี่ย
แน่เงินจะตับตับ
เฮ้ย 900 ไอ้แต่ตัว
ให้แลกเงินเลยตก
มีหลายคันละไอ้นี่ก็ทักบ่ไอ้นั่นอยู่
นั่นเอามาแต่ใส่นะเงินฮะ
จักไผแลกเงินบ่จัก
ไอ้ตุ๊ก เลขแม็กซาวเนี่ย
ฮะ ฮะยายจะในเล่านี่ระหว่างอำเภอกุสุมาลย์ให้ไหน
เออ
โอ้วีนมากันมีนี่เลย
มี
เขาดาว900ด้วยคันละ900อ่ะ
ไม่ ว้าวสิ
ตรงนี้ครับโอ้สอนสอนสอน คุณค่ะสอนเงินไร่ละพันออกบนคน คนเต็มอึ้งตึ้งเลยพี่น้องเอ้ยบางคน รถจอดขนาดว่า2 โมงนะคะนี่จนบ่มีที่จอดรถ จนบ่มีที่จอดรถเลยพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย อาญะบางคน เงินเข้าตั้งแต่ตี 2ค่ะพี่น้อง วันนี้ค่ะนั่งท่า คนนั่งท่าก็นั่งท่าค่ะตัวนี้ก็เป็น โต๊ะสำรองให้คนที่บ่มีบัตร มากดก็สามารถไปเบิกข้างในค่ะพี่น้อง จับบัตรคล้ายๆแบบ จับบัตรคิวค่ะจับบัตรคิว พี่น้องมานะโอ้คอยกระจิทาเอาไรละพันคือกันแต่ ต้องรอคิวให้เขาเอาก่อนค่ะพี่น้อง ให้คนที่เขาอันนั้นเอาก่อนให้คนมีอายุเพิ่นเอาก่อนค่ะ ส่วนมากก็มีแต่คนเอามีอายุที่เขามากดนะคะพี่น้อง รถจะบ่มีมาจอดเลยบางเนี่ย ลึก คนที่เบิกก็เบิกคนที่ทอนก็ทอนค่ะ วันนี้นะเงินค่ะ เงินสะพัดเงินสะพัดค่ะพี่น้องวันนี้นะเงินสะพัดไร่ละพันเงินละพันเงินจะสะพัดไร่ละพันออก พี่น้อง บงรถจะบ่มีหมอกจอดค่ะพี่น้อง บ่มีให้หมอกจอดรถเลย โอ้ยตายเลย ข่อยจะได้คิวที่เท่าใดน้อข่อยนี่ พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่8:30เลยนี่คนนี่ข่อยจะได้คิวที่เท่าใดฮะ สามล้อก็พอสามล้อค่ะมากดไล่ละพันโอ้ทางพุ่นกำลังย่างมาค่ะพี่น้องบางคน กำลังย่างมากำลังย่างค่ะโอ้กำลังย่างค่ะ กดไล่ละพันคือกันค่ะ คนกับเบิ่งคนเบิ่งคนเบิ่งคน
มันมีเท่าใด800
เบิ่งคนค่ะเบิ่งคนเบิ่งคนจากมาแต่ใส่แห่มา ไร่ละพันค่ะเงินสะพัดมานี่หัน
คันนะมัน
โอ้ยคอยจะได้ คิวที่เท่าใดเนาะยาวเหยียดเลยนี่
รวมทั้งเงินหน้าทั้งเงินนะกับ ร้อยจะตัวร้อยให้มันข้างอยู่แล้ว แบบว่ามันมีนะ
ยาวยาวยิงยาวถึงถนนแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คนที่เดินมาก็เดินมาคิวยาวเหยียดแล้ว คิวยาวเหยียดแล้วคอยจะได้คิวที่เท่าใดเนาะ เบิ่งคิวค่ะ ยาวมาถึงถนนแล้วนะคะ พี่น้อง ยาวมาถึงถนนแล้วบอกนะ มากดไร่ละพันเงินเกษตรกรค่ะ โอ้ บอกนะ คนรอมากดเงินไร่ละพันค่ะพี่น้องเบิ่งนี่เต็มตู้เลยค่ะ
บางท่านนั่งรอนาน นะครับ พอถึงคิวบัตรหมดอายุนะครับ
เต็มตู้เต็มธกส.
ก็ต้องไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่นะครับ
กุสุมาลย์บ้านเฮานะคะนี่เต็มเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เต็มอาญะเต็มอาญะค่ะแม่เพียวก็จะรอกดคือกันค่ะพี่น้อง
วันนี้
นี่นะคะ
สำหรับ
ข่าวดีของไทยกุสุมาลย์ค่ะพี่น้อง
ท่านที่นั่งรอถอนเงินนะครับ ก็มีกิจกรรมตอนนี้นะครับมีร้าน
ข่าวดีของอำเภอกุสุมาลย์ไร่ละพันออกค่ะ
มอเตอร์ไซค์มาให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ดูแลรถมอเตอร์ไซค์ของท่าน
นี่นะคะพี่น้อง
ลูกค้าธกส.
ข่าวดีข่าวดีข่าวดี
หรือ คนอื่น
โน่นค่ะ
อยากได้คันใหม่ก็ปรึกษาท่านไม่มีการปรึกษาธกส.
รถแน่นเลย ก็วีมองจอดแล้วค่ะหน้าธกส.
นะครับ
ข่าวดีขนาดไร่ละพันออกพี่น้อง เต็มอะญะเต็มอะญะ ใครสิมาถ่ายน้ำมันเครื่องกับถ่ายค่ะมีหัดเลยถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะพี่น้อง
EP ก็จะมีหลากหลายประเภทของธกส.นะครับ
เต็มเลยนี่ค่ะ
ประกันอุบัติเหตุเริ่มต้นที่349 บาทนะครับถูกประกัน
เต็ม
100,000 บาทรับไปเลย
เต็มอาญะเลยเบิ่งนี่ก็คน
เบิกจ่ายได้เลยครับ นะครับ
แห่มา
นอกจากนี้นะครับยังมีนะครับถ้าเกิดอุทกภัยวาตภัย
ขนาดตั้งแต่ 2 โมงนะที่ในรถ จนเต็มจนไม่มีที่จอดค่ะเงินไปตาเงินบ่หมดก่อนบ่กดทันอยู่ว่าแม่เพียวนี่
อัคคีภัย นะครับ ผ่อนหนักให้เป็นเบาถ้าไฟไหม้บ้านนะครับ
ไร่ละพันออกตั้งแต่ตี 2 ค่ะพี่น้องตี 2นี่ข้อความมาค่ะ
เรามีประกัน นะครับประกันไฟไหม้ เริ่มต้นเพียง600 กว่าบาทนะครับ บางท่านลูกค้าบางท่านยังไม่รู้นะครับ หรือ
คนกำลังทยอยมา
ลมพัดหลังคาปลิวไปนะครับ อันนี้มีประกัน
มันเต็มอาญะเลย
ทุน 100,000 บาท
ร ถ
เริ่มต้นที่600 กว่าบาทไม่ถึง700นะครับ
ยังไม่เพียงว่าจะข้ามไปกดเหมือนกันกับพี่น้อง ก็จะข้ามไปกดเหมือนกัน รอรถก่อนรอรถก่อนรถเยอะ สอนเขาได้เงินกันค่ะ สอนได้เงินเขาสอนเขาได้เงิน
แต่สำหรับท่านที่ฝากเงินนะครับถ้า สะดวกที่จะฝากตู้อัตโนมัติก็สามารถฝากได้นะครับ
ข้ามมาได้ค่ะรถลายค่ะพี่น้องเขามากดเงินไร่ละพัน
ธกส. เราก็มีตู้ รับฝากอัตโนมัติ
รถลายเลยนายธกสกุสุมาลย์เนี่ย
ท่านที่มี ATM นะครับกลัวกดไม่ถูกก็
ตึกธกสค่ะคุณค่ะ
เรียกใช้บริการพนักงานไป
ข้างในนี่ก็เต็มเอียดนะคะพี่น้องข้างในเห็นเต็มเอียดเลย
ให้คำแนะนำได้นะครับ
เต็มเอียดข้างใน
ไปพากดนะครับจับพากด
ข้างนอกนี่ก็จนล้นตู้ค่ะเข้าคิว
บอกวิธีการกดนะครับ
ต่อคิวยาวเหยียดตอนนี้
แต่จะไม่กดให้นะครับ
แม่เพียวต้องรอสักพักค่ะเพราะว่าเต็ม
ตอนนี้หลายท่านคงทราบแล้วว่าเงินอะไรเข้าเนาะเงินยังเข้าล่ะ เงินข้าวนะครับเงินข้าว นะครับ
แน่นเลยค่ะสองตู้แน่นเอียด สิท่านได้กดอยู่บ่ไปตาเงินบ่หมดก่อนบ่แม่เพียวนะฮะ เต็มเอียดเลย เดี๋ยวข้ามกันครับพี่น้องข้ามไป กดเงินกันเดี๋ยวรถมันสีลายกว่านี้ค่ะพี่น้อง ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวรถมันสีลายกว่านี้ รถลายขนาด ไปข้ามไปนำกัน อุ้ยข้ามข้ามข้ามค่ะรถลายรถลาย แอดแน่นเอียดแล้วค่ะพี่น้องดูนี่โอ้คนมากดไล่ละพันแน่นเอียด
นั่งรอก่อนนะครับ คราวนี้มาเริ่มนะครับสำหรับ ท่านที่มาชำระหนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
นี่ค่ะพี่น้อง
ผู้หลักจนฮอดมีนาผู้หลักครับ
แน่นเอียด
ทุก 1,000 โอ้โหแม่ ขออภัยครับ ตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับนะ ท่านจะได้รับของชำร่วยนะครับ1 ชิ้นนะครับ1ท่านต่อ1ชิ้นต่อ1เดือนนะครับ
เบิ่งรถค่ะเนี่ย
เดือนนี้มาชำระ 1,000 ท่านก็ได้ไป เดือนหน้าท่านมาชำระ 1,000 บาทขึ้นไปท่านก็จะได้รับ ของชำร่วยนะครับ เมื่อท่านมันจะมีใบสะสมนะครับถ้าท่านชำระครบ15 ครั้งนะครับ ก็จะมีรางวัลพิเศษ
คนค่ะพี่น้อง
มอบให้อีกนะครับสำหรับการชำระหนี้
เต็มอาญะเต็มอาญะ
นะครับหาสายก็ได้แล้ว
คิวยาวแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยแม่เพียวจะได้คิวที่เท่าใดเนาะ
มาชำระหนี้ครับ นะครับ
1 2 3 4 5 6คิวยาวค่ะคิวยาว
เราเรียกว่าโครงการชำระดีมีโชคนะครับแต่ว่าโชคนี้ไม่ต้องลุ้น
คิวยาวคิวยาวคิวยาวกดตังไร่ละพัน
เพียงแต่ชำระตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับท่านก็จะได้รับ
คิวยาวเหยียดแน่นเอียดเลยค่ะพี่น้อง
ของชำร่วย นะครับ ของชำร่วยก็จะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับของพี่น้องนี่แหละครับ